สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ท่าทีชัดเจนเพื่อไทยไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งแถลงเห็นด้วยก้าวไกลเชิญพรรคฝ่ายค้านร่วมแต่มีข้อตกลงต้องคุยรายละเอียดก่อนส่วนเสียงโหวตนายกร่วมภูมิใจไทยให้เป็นหน้าที่พรรคแกนนำด้านอุ๊งอิ๊งยันแม้ได้อันดับ2ทักษิณกลับบ้านได้เหมือนเดิมเพราะไม่เกี่ยวกับพรรค สำนักข่าวอิสรารายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.ของวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ที่สำนักงานใหญ่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรค ร่วมแถลงข่าวผลการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาล นายแพทย์ชลน่านอ่านคำแถลงการของพรรคเพื่อไทยมีรายละเอียดดังนี้ ผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการปรากฏแล้วว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองพรรคเพื่อไทยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และร่วมสนับสนุนเลือกพรรคเพื่อไทยและฝ่ายประชาธิปไตยอย่างท่วมท้น อันแสดงถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยในโอกาสนี้พรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งโดยกติกาประชาธิปไตยและโดยสัญญาประชาคมที่พรรคเพื่อไทยได้เคยแถลงต่อพี่น้องประชาชนไว้ พรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดีและยอมรับที่พรรคก้าวไกลเสนอตัวเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และเห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลจะเชิญพรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลตามที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แถลงไว้ พรรคเพื่อไทยขอยืนยันว่าไม่มีแนวความคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเห็นว่าในการจัดตั้งรัฐบาลประเด็นในการหารือและกระบวนการต่างๆให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดำเนินการ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการตั้งรัฐบาล นายแพทย์ชลน่านตอบว่าหน้าที่ในการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลเป็นหน้าที่ของพรรคแกนนำคือพรรคก้าวไกลซึ่งพรรคเพื่อไทยยินดีและมีหน้าที่สนับสนุนเท่านั้นส่วนการพูดคุยก็เป็นไปตามที่นางสาวแพทองธารกล่าวไว้ก่อนหน้านี้เบื้องต้นมีการประสานงานกับทางกรรมการบริหารพรรคแล้วแต่กระบวนการเพิ่งจะเริ่มจึงไม่ได้กำหนดว่าจะจบตอนไหน ส่วนประเด็นที่มี309เสียงนั้นถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีความเข้มแข็งแต่การโหวตนายกต้องเป็นไปตามกฎหมายที่ต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งคือ 376 เสียง นายแพทย์ชลน่านระบุ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะร่วมกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านตอบว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลที่จะตัดสินใจส่วนเรื่องเงื่อนไข ที่ไม่สามารถร่วมกับก้าวไกลนั้นต้องขอดูรายละเอียดที่ก้าวไกลเสนอมาก่อน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าคิดว่าสวจะโหวตให้หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านตอบว่าตอนนี้เรามี309เสียงการจะเป็นรัฐบาลต้องมี376เสียงเป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลที่ต้องไปจัดการตรงนี้ให้ได้แต่อย่างไรก็ตามตามหลักการแล้วนี่คือเสียงข้างมากของประชาชนสวก็น่าจะเคารพเสียงของประชาชน ส่วนประเด็นถ้าสองลุงลาออกแล้วสสของพรรคเขาจะมาร่วมรัฐบาลนั้น ต้องเป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลตัดสินใจ เมื่อผู้สื่อข่าวถามนางสาวแพทองธารว่าการพูดคุยกับนายพิธาทางโทรศัพท์เป็นอย่างไรบ้างนางสาวแพทองธารตอบว่าเรื่องการตั้งรัฐบาลก็เป็นไปตามที่นายพิธาแถลงแต่ยังไม่ได้คุยในรายละเอียดและเงื่อนไข จะคุยตอนที่มีกรรมการบริหารพรรคต้องมีข้อตกลงกันแต่ต้องรออีกหน่อยพรรคเพื่อไทยสนับสนุนพรรคก้าวไกลที่ได้เสียงข้างมากตั้งรัฐบาลและพร้อมโหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะต้องเคารพเสียงของประชาชนนางสาวแพทองธารระบุ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า กรณีที่พรรคก้าวไกลจะแก้กฎหมายมาตรา 112 ทางเพื่อไทยจะทำอย่างไร นางสาวแพทองธารตอบว่าต้องระบุให้ชัดเจนก่อนเนื่องจากพรรคเพื่อไทยมีจุดยืนที่ชัดเจนจะไม่ยกเลิกแต่สามารถพูดคุยกันได้ในรัฐสภา พร้อมรับฟังนี่เป็นหนึ่งในข้อตกลงที่จะคุยกับก้าวไกลว่าจะไม่ยกเลิกส่วนข้อเสนอที่คุยกับก้าวไกลนั้นมีในใจแล้วขอคุยกันในพรรคก่อนเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับสองจะส่งผลต่อการกลับบ้านของนายทักษิณชินวัตรหรือไม่นางสาวแพทองธารตอบว่าการที่คุณพ่อจะกลับมาไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย ถ้าคุณพ่อไม่ประกาศเลื่อนวันก็คือเดือนกรกฎาคมเวลาเดิมที่คุณพ่อเคยประกาศไว้ส่วนประเด็นที่ได้อันดับสองแล้วถือว่าเป็นความพ่ายแพ้นั้น ตนมองว่าการเลือกตั้งเป็นเหมือนกีฬามีแพ้ชนะแต่ก็เสียใจบ้างเพราะคิดว่าจะได้เป็นอันดับหนึ่งแต่เราก็ยอมรับผลที่เกิดขึ้นทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวอิสรา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ